สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาดู specimen เป็น mitral valve นะคะ นี้ก็เช็คชื่อแล้วก็ label ค่ะว่า mitral valve ดู specimen นะคะ ก็คือ mitral valve เนี่ย ก็คือจะมี leaflet สองฝั่งนะคะ ก็คือมี anterior leaflet กับ posterior leaflet โดยที่ anterior leaflet เนี่ยจะใหญ่กว่าค่ะ แล้วก็เคสนี้นะคะ จะสังเกตว่า anterior ด้านฝั่ง annulus เนี่ยจะมีความบางกว่าบริเวณ free edge นะคะ ก็คือมี free edge หนาขึ้นมา แล้วก็ดูที่คอร์ด อันนี้คือเป็นคอร์ดที่ยังปกติดีอยู่อะค่ะ แล้วก็จะเห็นว่ามี cord fusion ด้วยค่ะ ก็บริเวณอันนี้เป็น commissure นะคะสองด้าน ก็เห็นว่าจะมี commissural fusion กันด้วย โดยที่ lesion เนี่ย ก็คือนอกจากมี free edge ที่หนาแล้ว แล้วก็มี commissural fusion แล้วก็มี cord fusion แล้วเนี่ย อย่างอื่นที่อาจจะต้องมองหาก็คือเช่น calcification นะคะ ซึ่งอาจจะลอง serial ลงไปดูก่อน เออวิธีจัดการกับ specimen ก็คือเราจะเดี๋ยวเราจะ ink สีบริเวณ annulus ด้านที่โดน flow นะคะ ก็คือฝั่งนี้คือด้านที่โดน flow แล้วก็ annulus คือบริเวณนี้ นี่ก็จะเป็น anterior นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้าน posterior ก็สังเกตว่าจะมีเคสนี้ก็จะมี calcification ด้วยนะคะ จากดูจากหน้าตัดก็คือจะเป็นสีเหลืองๆค่ะ สรุป lesion ของเคสนี้ก็คือบริเวณ free edge มีทั้ง calcification แล้วก็มี fibrosis ที่หนาตัวขึ้นมาค่ะ แล้ว commissural fusion แล้วก็มี cord fusion ค่ะ ซึ่งลักษณะแบบนี้ก็จะเข้าได้กับ rheumatic heart disease เมื่อเราแซมเอ่อ anterior leaflet posterior leaflet แล้วต่อไปก็จะบริเวณ commissure นะคะ